ฮะ
ไปเช่ามาค่ะ
ไปเช่ามาโดยเฉพาะนะฮะ อ๋อ
ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจ
จัดหนักจัดเต็มนะฮะน้องนางหางเครื่องนะครับ พบและสัมผัสผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีจากบ่าวเบียร์ธาตุพนม
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
<laughs> ฮะ
เอาใหม่สิ เอาใหม่สิเจ้ามาจากประเทศไหนเนี่ย
พบ ฮะ
ไปกันลูกซีบได้บอ
ไอมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
ว้ายมาแล้ว FC ว้ายมาแล้ว
ไปรูดซิปมาได้เด้
ว้าย โอ้
ฮะ
ย
ไอ จ้า
โอ้ยเนาะโอ้ย
โอ้ย ไอสตีฟตกใจครับพี่น้องครับ
ซิปจะรูดได้บ่โอ้
ได้
ปาด
ย ไปไปไปเบียร์รูดซิปนะ
นาง เจ๊ ลงมาจากเวทีไหนน่ะนะนาง
ฮะ เรา
หางเครื่องนะ
จะสู้เขาได้บ่เนี่ย FC
โอ้ยเขาก็สิสู้เขาได้ครับพี่น้อง
ฮะ เราจะสู้เขาได้ไหม
สวัสดี FC ค่ะ
ถ้าเราจะสู้เขาได้บ่วันเนี้ย
สู้ได้สู้ได้
ฮะ
ไอสตีฟตกใจครับ
นี่ สวัสดีท่านด้วยนะครับ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
พี่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มา
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ผมทำใครทำฮะ
หุยหุยหุย
ว่าไงฮะ
มามามาผู้กำกับมา
หุย
มามา
ลูก
อะไรฮะคนละครึ่งพอไหมคนละครึ่งฮะ
มา
ปา
ผมทำใครทำฮะ
รูดซิปให้หน่อยสวัสดี FC
อดิศรรูด
อะไร
ค่ะสวัสดี
ฮะ
เรือดำน้ำฮะ
ค่ะนะคะ
รูดซิปเลยเหรอ
รูดซิปให้หน่อยเบียร์
ผมซื้อมา มันมีประโยชน์นะ
อดิศรจะกล้าไหมเมีย
ฮะใครมีอะไรผม
จะกล้าไหมเนี่ย
อยู่
หรือเอาฮะ
จะกล้าไหมเนี่ยเมียอยู่เนี่ยอดิศรนะ
โอ้ย
อดิศรรูดซิปนะคะ
แก๊งเสี่ยงตายนะครับ
แก๊งเสี่ยงตายเมียก็อยู่ได้อดิศรเด้อ
เปิดเพลง
นะ
เอาให้แน่เด้อเอา
ถ้าเสื้อขาดทำไง
ก็ไม่ก็รูดได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละ
ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น อันนี้คือคอสตูม เวทีนะครับ
ตูม
ก่อนที่จะขึ้นเวทีได้นะฮะ
เบียร์มาจับด้านบนสิได้ไหม
เบียร์ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
ตอนนี้นางเงือกกำลังจะลงสระนะ
วันนี้เสี่ยงตายเลย
มาเบียร์จับตรงกลาง
สวัสดีค่ะนะคะ
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย แผ่นแผ่นแผ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
แผ่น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 
สวยมากค่ะสวยค่ะสวยเราต้องสวยเราต้องเป๊ะเรา
โอ้ย
ป๋า
ต้องปังนะคะ
ชดาเธอก็มา
สดาก็มา ไม่ยัง
ฮะแต่อ่างแต่อ่างอ่ะ
สิบ้าแต่งผู้หญิงแต่สิไม่แอมแปะเขาไม่ได้เด้
มีการแต่อ่างกันเกิดขึ้นอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
นะคะ
ใส่ส้นสูงก่อนนะคะ
นะ
เบียร์จุกน่ารักขอบคุณครับนะคะขอบคุณ
ฮะ
เหลือใส่ปีกอีกค่ะ
มากๆนะ
คุณดิวนะครับคุณสมชิดนะมีหัวใจมาคุณสุดใจนะครับทักทายมาจ้ะนะฮะ
เหลือใส่ปีกดูที่จาลังการแค่ไหนนะคะ
เฮ้ย
ตอนนี้เหลืออยู่
FC
นึกว่าจะใส่ไม่ได้ใส่ได้นะคะขอบคุณ
4 ไลค์นะครับ
ได้นะคะ
ค่ะชุดสวยจากคณะหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ
ฮะ ไอ้ยะ
ใส่ได้ใช่ไหม
โอ้ยมันมีปีกพร้อมเด้
เอวนี่มันมีปีกพี่เบียร์ถ่ายรูปหน่อย
นะ
ว่ามีปีกพร้อมเด้ครับผม
สวัสดีค่ะ
เหลืออยู่3ไลค์ครับผมดันดันนะ
พี่เบียร์ถ่ายรูปหน่อย วันนี้จัดหนักและจัดเต็มนะคะ FC
สวย วันนี้จัดหนักและจัดเต็มนะคะสวัสดี FC ค่ะนะคะ
ใส่รองเท้าแตะก็พอแล้วเคซี่
ฮะ
ใส่รองเท้าแตะ
ใส่อยู่แต่ใส่นี้ก่อน
ได้ไหม
ได้ละ
นะคะสวัสดี FC นะคะได้ไหมคะได้ไหม
เร็วเร็วเร็ว
ได้นะคะได้
เร็วเร็วรอปีกรอปีก
นะ
เอารอปีกรอปีก
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม 35 ล้านท่านนะ
ปีก็ไม่ได้ใส่ยากค่ะพี่น้องค่ะนี่คือเสร็จแล้วค่ะ
โอ้
เหลืออยู่2 ไลค์ครับผม FC ครับ
ย FC เนาะ โอ้ย
อ่ะมาดู
เสร็จแล้วค่ะยั่วๆค่ะ
เบื้องหลังในการถ่ายทำนะฮะ
ตอน
จริง
หางเครื่องมาสวัสดีค่ะ
หางเครื่องก็มาครับตอนนี้
สวัสดีค่ะสวยค่ะสวยมากค่ะ
หางเครื่องมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับ
เราไม่รู้ว่าเราจะใส่ได้
เบียร์เปิดเพลงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เฮ้ยเลิศนะเลิศไปอยู่อากาซ่าพัทยา
เฮ้ยอันนี้คือมาจากพัทยาเลยเหรอ
เขาเดินทางมาจากพัทยาสตีฟ
ป้า
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกแม่
ไอ้
เดี๋ยว
ไอ้สตีฟตกใจครับมาจากพัทยาเลยเหรอครับ
Hello, good morning, good afternoon.
โอ้โห
How are you? I'm
ได้เจ็ด
from กกอกซิตี้ฮัลโหลอยากแอมแปะดิ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ FC
ฮะ
เอ้ย
อ่ะ อ่ะหมุน มีเพลงมา jingle
ถ้าเพลงหนึ่ง
สักเพลงไหม ให้นางหมุนโชว์หน่อย
อ้วนแล้วไงนมใหญ่แล้วกัน
เฮ้ย
ว่าแล้วไงลุงใหญ่ด้วยกัน
คุณกรุงซาเลิศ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 นะ
สวัสดีค่ะนะคะ
เออเต้นท่านั้นแหละเต้นท่านั้นแหละเออเต้นท่านั้นอ่ะพี่นกกันนะบอสเอาไปยุ่งกับเขาพี่นก
เพลงมา คนรักบันเกิดเจสซี่จัดเต็มคุณ ICY เลิศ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  crazy นะฮะ
ที่สองสี่
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ FC
มาแล้ว อ่ะเปิดวงเปิดวง
เปิด
ไปเดินมาใหม่ไปเดินมาใหม่ ไปเดินมาใหม่ไปเดินมาใหม่
เดินมาใหม่เปิดวง
ไปเดินมาใหม่
สวัสดีค่ะนะคะ
เดินมาใหม่เปิดวง
โอเคค่ะ พี่นกถือเครื่องนี้ด้วย ไม่ถือสองมือเลยนี่ถือไว้ถ่ายคลิปแป๊บนึงถ่ายรูปให้กับ FC